สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยกันนะครับวันนี้ผมจะมาขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามผมถึง ยี่สิบเอ็ด subscribe นะคะก็ขอบคุณเลยนะ บายแฟนไลออนเกมเมอร์ทีวีตั้ง ยี่สิบเอ็ด sub นะ ก็ขอบคุณนะไม่มี bye นี่หว่าเออแฟนไลออนนี่หว่าเออนะครับ ก็ตัวตอนนี้ผมเอามาจาก Pixel Lab เนาะโอเคนะ ก็ขอบคุณท่านชมมากๆเลยซื้อใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สวัสดีครับบ๊ายบายก็คือ ไอ้พวกเนี้ยนะฮะอืมก็สร้างมาได้ อะไรอะเออว่านี่นะ save gallery นะโอ้ก็ ผมไม่ไม่ค่อยเป็นมือสร้างเท่าไหร่นะโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย ใครอยากดูคลิปก็ กดตรงรูปตรงนั้นได้เลยนะแฟนออนเนาะใครอยากดูคลิปอื่นก็กดตรงตรงนั้นได้เลยนะเห็นป่ะนั่นนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบาย